またおはようって言って、また夢を見せて、今日も元気で過ごせたらいいよね。こんなに単純で当たり前なことが本当は一番見失いがちだからね。目を開けたまま見る夢、知らない明日へ運ぶメリーゴーランド。君と肩を組んで、君と手をつないで、恋人だったり友達でいたいから、おはようって言って、また夢を見せて、自然なその生き方でいいからさ。
วันนี้ฉันชื่อทอมป้า สมัครปีนี้เป็นปีที่สามสิบหกแล้ว
ฉันชื่อนิโคล
รู้ละเอียดไปเลยนะฉันได้เป็นนินจารู้มา
เยอะ ระวังหน่อยสิเดินชนคนอื่นทีหลังก็หัดขอโทษด้วย
ถ้างั้นจะขอเริ่มการแข่งขันกันเลยล่ะนะตาม
นี่แล้วนายชื่ออะไรเหรอ เลโอเลโอ
เออนายน่ะบ้าหรือเปล่า
ฮะ
หมอนั่นน่ะหมดสิทธิ์แล้วนะ
งั้นผมฝากเลโอเลโอด้วยนะฮะ
ฉันจะช่วยนายเองมากับฉันเถอะ
เดี๋ยวฉันตามไปดูดีกว่า
จะไปดูคนดีกว่า
ฉันจะต้องย้อนกลับมาแน่นอนละ และที่สำคัญฉันจะดีใจมากถ้านายบอกชื่อ
พักผ่อนที่นี่สักพักเถอะและทีนี้พวกนายก็เป็นอันต้องตกรอบอย่างเป็นทางการยังไง
ฮะว่าไงนะ
อ่าฉันไปละ
เฮ้ยนี่นายเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ คนต่อไปที่ฉันต้องจัดการมันจะเป็นใครกัน
ตอน กับดัก มิติลวงตา
ยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย โอ้ย ลุงงี้เอาแท็กซี่มาด้วยก็ดี
ไปเรียกที่ไหนแล้ว
ใครบ่นตัดหนึ่งคะแนน
อ๋อโดนอีกแล้วโดนไปสองคะแนนแล้วฉัน
ด่านเนี่ยนะตอนนั้นฉันเคยพูดเอาไว้แล้วเจอแค่นี้คนอย่างฉันไม่คิดจะยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะอืมโอ้ย ยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ยฉันหิวแล้วนะ
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลย
เอ๊ะ ฮะ คุณทอมป้าฮะเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
แย่แล้วล่ะ พวกนายรีบไปเถอะ
ฮะ
ในนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไม่เคยเจอกับดักแบบนี้มาก่อนเลย รีบไปเถอะ
ฮะ
หยุดนะ ฉันไม่ใช่คนขี้แพ้หรอกนะเลิกพูดได้ไหม
ไม่เคยเห็นใครใจสอขนาดนี้มาก่อนเลย
ขายหน้าที่สุดเลย
หยุดนะ
ขี้แพ้
ไอ้คนสอบตก
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เจ้าลูกหมาขี้แพ้
แพ้ไม่เป็นท่า
แพ้ตั้งแต่ไก่โห
จะคนเลยเท่าอย่างแกยังมีหน้าสะเอะมาสอบอีก
ไร้น้ำยาที่สุด
ขนมจีนก็ไม่มี
อืม
ตั้งแต่เริ่มรับสมัครสอบฮันเตอร์ก็มีแกนี่แหละที่ห่วยแตกกว่าเพื่อนเลยนะ
ใช่
ไร้ความสามารถจริงๆ
ใช่
กลับไปเลย
หยุด
ไปเลยไป ไป
ใช่เลย
จะมาสอบทำไม
เด็กขี้แพ้
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เลโอลีโอฮะ ช่วยฉันทีเถอะ เลโอลีโอ
วิวิเอโทโร วิวิเอโทโร
ฮะ
ไอ้นิโคลนี่
เป็นอะไรไปอ่ะเกิดอะไรขึ้นเหรอฮะ ฮะ โอ้โห นิโคล
เร็วเข้าต้องหาเลโอลิโอให้เจอ
อืม
นี่ นายจะไปไหนน่ะ รอด้วย รอฉันด้วยสิ นี่ วิเอโทโร่
อ๋อ วีเอโทโร่
เลโอริโอ ขอบคุณนะที่อุตส่าห์มา
เออ ฉันเออ
แต่ว่า มันสายไปแล้วล่ะ ฉันน่ะ ตายแล้วอย่างที่นายเห็น หัวใจของฉัน มันหยุดเต้นไปแล้วล่ะ ร่างของฉัน เป็นเพียงร่างไร้ชีวิต เลโอริโอ นายเป็นนักเรียนแพทย์ไม่ใช่เหรอ ช่วยฉันทีสิ ช่วยรักษาฉันให้หายทีสิเลโอริโอ
เลโอริโอตอบด้วยเลโอริโอ
ฮะ
มีอะไรเหรอ
โจรเงามายา
เอ๊ะ คุราปิก้า
หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
คุราปิก้า นี่คุราปิก้าตอบฉันสิ คุราปิก้า นี่เป็นอะไรไปอะ ฮะ
หยุด หยุดที่ หยุด หยุด
คุราปิก้า คุณราปิก้า ทำใจดีๆไว้นะ เลโอริโอ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
ทำไมต้องตกใจด้วยอ่ะ
เปล่านี่
นายเนี่ยวางแผนเอาไว้สินะ
พูดอะไรบ้า
ฉันจะบอกอะไรให้อย่างนึงนะ คนที่ทำความเลวน่ะนะ สักวันหนึ่งจะต้องตายอย่างน่าสมเพชเลยล่ะ ฉันน่ะไม่ได้โกหกนะ อยากจะลองดูสักครั้งไหมล่ะ ตอนนี้ ที่นี่เลย
เออ เฮ้ย ไอเด็กบ้า
ตื่นแล้วเหรอเลโอริโอ
เออ วีเอโทโร่ฉันขอโทษนะ ฉันเองก็อยากจะรักษานายแต่ฉันน่ะ ไม่มีเงินพอจะซื้อเครื่องมือผ่าตัดได้
อืมฉันเข้าใจดี
แล้วอีกอย่างหนึ่งการจะผ่าตัดเนี่ยจำเป็นจะต้องเป็นหมอเต็มตัวเสียก่อน และที่สำคัญมันต้องใช้เงินจำนวนมากด้วยอะ บ้าที่สุดละ ถ้าตอนนั้นฉันมีเงินถ้าฉันมีเงินนายก็คงจะไม่
เออ
ฉันน่ะฉันอยากจะเป็นฮันเตอร์เพื่อจะได้เงินเยอะๆและฉันจะเอาเงินนั่นไปเรียนหมอให้จบ และฉันจะต้องรักษาคนที่ป่วยเหมือนกับนายให้หายป่วยให้ได้เลย คอยดูสิ อ๋ออ๋อ อ๋อ
เออ คุณเรเบก้า เออ คุณเรเบก้าเออ คุณเรเบก้า ฮะ ฮะคุณเรเบก้า
ก่อน
โอ้ยโล่งออกไปทีรู้สึกตัวแล้วสินะ เออแต่ว่า
จะว่าเป็นป่าลวงตาก็ไม่ใช่นะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
หมอนั่นเน่ะมักจะใช้คำลวงหลอกให้ทุกคน มาที่มิติลวงแห่งนี้ เพื่อให้คู่ต่อสู้ได้เห็นอดีตที่แต่ละคนเกลียดชังที่สุดแล้วก็ทำให้ประสาทเสียไงล่ะ
ทำไมรู้ดีจังเลยอะ
แปลว่าทำป้า
วางแผนที่จะเก็บพวกนายยังไงล่ะ
ฮะ
เราต้องรีบไปแล้ว
ก็ยังมีวิธีที่จะไปช่วยลุงคนนั้นน่ะนะแล้วก็วิ่งตามพวกกลุ่มหัวแถวไปให้ทันถ้าเกมมันราบรื่น มันก็น่าเบื่อไปไม่ใช่เหรอ
เราเจอกันอีกแล้วนะ แต่ว่านายจะบอกชื่อได้หรือยัง
คิรัว
โอ้ยยังไม่ถึงสักที ใครจะรับจ้างแบกไหมเนี่ย
อืมโอ้ย
จะนอนแล้ว
โอ้ฉันเองก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวเหมือนกันนะโอ้ย
โถ่เอ้ยน่าสมเพชจริงๆบ๊ายบาย
โอ้ยยอมแพ้ไม่เป็นแล้วฮันเตอร์
คิรัว
อืม
นี่คิรัวเราจะต้องทำยังไงเหรอ
ระเบิดไงนี่แหละแบบแรงที่สุด
ระเบิดเหรอ
เราระเบิดที่นี่ซะและมิติลวงตาก็จะเปิดออกไปสู่ข้างนอกได้ไง
เอ๊ะ
อ๋อ
แล้วเรา ควรจะทำยังไงดี เราควรจะทำยังไงดี ช่วยบอกฉันหน่อยเถอะ วิเอโทโร่
ก็ตายซะสิ ถ้าตายแล้วนายจะได้มาอยู่โลกเดียวกับฉันไงล่ะ คนเราเกิดมายังไงก็ต้องตายมันแตกต่างกันที่จะช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรต้องเจ็บปวดหรอก นายเองก็ไม่เหมาะจะเป็นหมอหรอก เรามาสนุกกันสองคนเถอะเหมือนเมื่อก่อนนี้ไง เลโอริโอ ฉันกับนายเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวเลยนะ อย่าปล่อยให้ฉันต้องว้าเหว่เลย มากับฉันสิ เลโอริโอ
วิเอโทโร่
โอ้ยเหยียบเราอีกถอยไป วิ่งไปพ้นเลย
โอ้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 
เฮ้ย หยิบขึ้นมาใหญ่พวกงี่เง่าเอ้ย
พวกฝูงสายหยก เป็นอะไรไปล่ะเลโอริโอ
ขอโทษนะ วีเอโทโร่ ฉันยังไปกับนายไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะ
ฉันอาจจะเป็นคนเลว ฉันเองก็ไม่มั่นใจหรอกว่าจะเป็นหมอที่ดีได้ แต่ว่า ฉันก็ยังไม่อยากจะจบชีวิตลงทั้งแบบนี้หรอกนะ ฉันอยากจะรักษาเด็กๆที่เป็นโรคเดียวกับนาย และบอกพ่อแม่ของเด็กพวกนั้นว่าฉันไม่ต้องการเงินของพวกเขา ฉันจำเป็นต้องอยู่ มีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อจะเป็นหมอให้ได้ ขอโทษด้วยนะ ยกโทษให้ฉันเถอะวีเอโทโร่
เลโอริโอ โชคดีนะเลโอริโอ ขอให้นายเป็นหมอที่ดี
เออ เออ เออ
เฮ้ย โอ๊ย
โอ๊ย
รู้สึกว่าพวกเราจะรีบร้อนเกินไปละมั้งแล้วแบบนี้จะกลับขึ้นไปได้ยังไงแล้วเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยฮะ ก่อนคุราปิก้า วิเอโทโร่เหรอ
นายเห็นภาพลวงตาเพราะมิติลวงตานะ แล้วก็โดนทอมป้ามันหลอกเอา
ภาพลวงตางั้นเหรอ รู้สึกว่า ฉันจะรอดมาได้อย่างหวุดหวิดเลยนะเนี่ย แต่ว่าพวกนายไม่เป็นไรแน่นะ
ฉันเองก็รอดมาได้เหมือนกัน
ฉันน่ะสบายมากไม่เป็นไรเลย
เออจริงสิเออกับดักเนี่ยคุณจะทำอะไรกับกรไม่ได้สินะก็นายไม่มีเรื่องกลุ้มใจนี่
นี่ลุงอย่ามาพูดเออระเหยอยู่เลยนะ
ลุงเหรอ นี่นายเองเหรอ
อ๋อก็ชื่อคิรัวนะครับ
รีบไปต่อกันเถอะ
ไปต่อเหรอ หรือว่านี่นายจะอะอะอะไรกันน่ะ
คุณทอมป้ามือสังหารเด็กใหม่ทางนี้เรียบร้อยไหมครับ
ฮะมีแล้วมันจะรอดมือฉัน
แหมสุดยอดสุดยอดนะทอมป้าเนี่ย
เดินให้สง่าเหมือนกรรมการฮะ
โอ้ยโอ้ย กรรมการ
เขากำลังสร้างอุโมงค์หรือไงอ่ะ
นั่นน่ะสิเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋ออะไรอ่ะ
ฮ่ามาแล้ว
อ้าว
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
เออ เออคือ <laughs> ขอโทษนะครับกำแพงมันพังแล้วนะฮะ
เราไม่ได้สั่งห้ามใครไม่ให้ทำลายกำแพงตามมา ถึงจะหลงทางก็ยังสามารถเอาตัวรอดกลับมาได้ถือว่าฝีมือไม่ใช่ย่อยเลยนะเจ้าหนู
อะไรกันเนี่ย ไอเด็กใหม่ปีนี้มันเป็นยังไงของมันแน่เนี่ย อย่าเอ้ย
โอ้แกนะแกจะทอมป้าฉันไม่ยกโทษให้แกแน่เลย
ไม่เอาหน้าเลโอริโอ
เงียบเถอะนะ ถ้านายไม่โดนอย่างฉันนายไม่รู้สึกหรอก
ใครก่อเรื่องทะเลาะวิวาทกันนะถือผิดกฎนะ
แล้ว ฝากไว้ก่อนเถอะ
ขอบคุณมากนะคิรัว
ฉันไม่ได้ช่วยนายซะหน่อย
ฮะ
บอกแล้วไงนี่มันเป็นเกม
เอาละทุกๆคนต่อไปจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วฉันจะขอเร่งความเร็วขึ้นอีกแล้วนะ
อะไรนะนี่ไม่เร็ว
ให้สง่าเหมือนกรรมการ
ยังเร็วกว่านี้อีกเหรอโอ้ตายแน่
ที่แท้ก็อย่างนี้นี่เองเพราะคนขี้โกหก
ฉันโกหกที่ไหนล่ะก็บอกแล้วไงว่าจุดประสงค์ของฉันก็คืออยากจะได้เงินอดีตก็ส่วนอดีตเงินก็ส่วนเงินคนเราถ้าเราไม่มีเงินแล้วเราก็แม้แต่หมามันยังไม่แลเลย
ถ้านายได้ไปก็คงดี
อย่างนายไม่ต้องมายุ่งหรอกนะถึงตายฉันก็ต้องเป็นฮันเตอร์ให้ได้
ไม่ใช่เป็นหมอต่างหากแล้ว
นี่ นายอย่าพูดอะไรพล่อยๆได้ไหมถ้าเกิดผิดพลาดไปแล้วจะทำยังไงฮะเอาละฉันไปก่อนแล้วนะ
นายวิ่งไหวเหรอเร็วเลโอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาดูถูกกันคนอย่างฉันไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอก ถึงจะต้องแก้ผ้าวิ่งฉันก็ไม่หวั่นหรอก
เห็นทีเราต้องเอาอย่างเขาบ้างแล้วล่ะ
ว้าวถึงทางออกแล้ว
ดีใจน่าดูสินะ
แล้วคิรัวไม่ดีใจเหรอ
ไม่เหรอก็แค่ทางออกนะ เป็นการทดสอบที่น่าเบื่อชะมัดแบบนี้เขาไม่เรียกว่าเกม
ถ้าหากว่าเราสอบผ่านก็จะได้เป็นฮันเตอร์ไงเล่า
ทำไมถึงอยากเป็นฮันเตอร์มากขนาดนั้น
เพราะว่าพ่อฉันน่ะเป็นฮันเตอร์ไง พ่อฉันต้องเป็นฮันเตอร์ที่สุดยอดแน่ๆเลย
แน่ๆเหรอ
ใช่ฉันน่ะโตมาเพราะมีคุณน้าเลี้ยงนะฉันรู้จักพ่อฉันแค่ในรูปเท่านั้นเองอะ แต่ว่าแค่นี้ก็พอแล้วฉันอยากจะเป็นฮันเตอร์เหมือนพ่อฉัน นี่แล้วไอ้นั่นน่ะ
ฮะ
ฉันขอยืมใช้มั่งได้ไหมล่ะฮะ ไม่ได้เหรอ
แต่นายต้องให้ยืมเบ็ดด้วยนะก่อน รู้มะ
เออฮะ
เด็กพวกนั้นฝีมือน่าทึ่งไม่เบาเลยแต่การทดสอบมันยังเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
เด็กน่าทึ่งอ่ะข้าจะหัวทิ่มเลย
อ๋อ
ผิดหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
ป่าดงดิบนูเมเล่ฉายารังนักต้มหมู เราต้องผ่านที่นี่ไปเพื่อไปยังสนามสอบที่สอง
มีหมูกินเหรอ มีต้มหมูกินด้วย
สัตว์ป่าหายากหลายชนิดมีอยู่เฉพาะในป่านี่เท่านั้นและหลายชนิดที่เจ้าเล่ห์หิวกระหายและคอยหลอกล่อมนุษย์ไปเป็นเหยื่อของมัน
ไม่น่าผ่านเลย
เสียว
อะไรอ่ะ
อ่ะอ่ะ หลอด้วย
ไม่ทันแล้ว
ทุกคนขอให้ระวังตัวให้ดีๆนะถ้าหากหลงกลก็ถึงตายเชียวน่าจะบอกให้
นี่นายพูดอะไรแปลกๆนะในเมื่อรู้ๆกันอยู่แบบนี้แล้วใครจะยอมโง่ให้หลอกกันเล่า
ไม่จริงหรอก หมอน่ะโกหก เจ้านั่นน่ะตัวปลอมไม่ใช่กรรมการฉันต้องหากล่ะที่เป็นกรรมการตัวจริงอ่ะ
อ้าวมีงี้ด้วย
ตัวปลอมเหรอหมายความว่ายังไงอ่ะ
งั้นแล้วคนที่อยู่ที่นี่เป็นใครเหรอ
ตำรวจนะ
ตำรวจจะเป็นใคร
โอ้โหอะไรกันเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะและยังโดนโจมตีแบบตั้งตัวไม่ติดอีกด้วยอ่ะ อย่าลืมติดตามชม Hunter x Hunter ในตอนหน้านะครับแล้วพบกันฮะ
聞いたのね、大地にそよぐ風の声、遠い記憶呼び覚ます。雲の流れる先に何があるというの。森の向こうの明日を知ってしまったのね。行きなさいさあ、約束の家振り向かないで、信じなさいさあ、溢れる想い強さに変えて駆け回るあなたの足音、私は一人風に探すわ。